ถ้าเคยผิดพลาดก็ต้องฉลาดในการรับผิดชอบ ปรับปรุง แก้ไข อย่าไปฝึกนิสัยโยนความผิดให้ผู้อื่น เฮ็ดถ้วยจานแตก เปร่ง ฮ้องเมี้ยว ไปตู่แมวเสย ขี่รถเจิดลงคลองกองเอาะเยาะ หมู่เขาเอิ้นถาม เป็นหยังล่ะเฮ้ย รถพาลง เพิ่นว่า มันบ่แม่นรถพาลง เฮานั่นล่ะพารถไปเจิดลงนะ ลูกหลานแล่นซนโต๊ะซนเก้าอี้ อยากเอาใจลูกหลาน เอ่อ เห็นลูกหลานไห้ฟาดเข้าไปทันทีปึ๊บ ตีโต๊ะตีเก้าอี้ มึงเฮ็ดหลานกูบ่ มึงเฮ็ดลูกกูบ่ เนี่ยแบบนี้ฝึกนิสัยบ่รับผิดชอบ ใหญ่ขึ้นมาแล้วคือกัน ต้องรับผิดชอบการกระทำพฤติกรรมเจ้าของ อย่าเอาเคราะห์เอากรรมเอาเวรไปมอบให้เต่าให้ปลาไหล ซื้อเขาปล่อยไปทั่วทีปทั่วแดนบ่รับผิดชอบ อ่า เราต้องแก้พฤติกรรมของเราเอง